นี่คือแม่ birthday นะคะ คุณแม่พิมพ์ ได้น้ำหอม กับแชมพู
หนายังบ่ล้างเลยตอนนี้
เออ
ตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนไปดูโชว์กันมา
ใช่
ดึกนอนดึกก็เลยไม่ได้ล้างหน้าเลย
หมาก็มาดูด้วย
ของน้ำปั่นแกะไปแล้ว ได้น้ำหอม
ใช่นั้นจากหนู พ่อเดฟอันนั้นให้ซื้อให้เอามาให้หมามี ดมดู มีจะได้หอมไหม
สภาพมามีแบบดูไม่ได้เลย
<coughs>
อุ้ย
ชิม หอมไหม หอมไหม That's why หนูบายให้ แล้วก็อะไรโชว์เขาหน่อยนะอันไหน อันเขามีของแถมด้วย ฟรีฟรีของแถมมาฟรี
Body lotion
body lotion หนูใช้ไม่ได้หนูเป็นเด็ก อ่ะ ต้องเปิดของพ่อเดฟบ้าง นี่พ่อเดฟมีอันนี้ แกะแกะอันเล็กก่อนค่อยแกะอันไหน
You've got Rob and Joe's there as well, Debbie.
Oh, I forgot.
From who?
Uh,
From Uncle John Rob เอ้ย
อ๋อ bro
Auntie Joan Uncle Rob
อ๋ออ่ะเก็บไว้
อ่านี่ของลูกสาวผ่านไปหนึ่ง
มันมีอยากได้น้ำหอมมีไม่มีเงินซื้อพ่อเดฟรู้
อันนี้ของใคร
อันนี้ของพ่อเดฟสองอันเลย
พ่อเดฟ
อันนี้มีต้องไป happy มาก ของที่มีอยากได้
นะ
แต่หนูไม่ tell เพราะว่ามีต้อง แกะ
Okay, that's enough.
อื
He say I I ไม่
ม
tell.
That's enough.
You don't talking about it, the secret, right?
อืม อืม มีของอีกอันนึงจากลุงโรเบิร์ต เออ แฟนเขาเอามาให้เหรออือฮะ อ่ะมามีจะได้อะไรเออดีใจ she look happy อะ
Mhm.
โลชั่น
<laughs>
มันมีเปิดดูมันมีโลชั่น
ปัญญาบอกดิว่าคืออะไรอ่ะ ให้ต้องให้หมามีรู้เอง
โอเค เปิดเอาดิ
นะ
ชอบไหม นี่ ของผู้หญิงค่ะ มีอะไรไหม
You've got day cream, night cream, in between cream.
เฮ้ย
อ๋อ อันนี้คือมา
So you've got like even like eye serums.
I still got eye serum.
Oh dear. No, no, you got more now.
It's alright.
I'm sure you'll use it then.
I know.
เอลี่มันมาดู ในกล้อง
Thank you, babe.
อ่า อีกอันหนึ่ง หนูว่าแบบนี้ต้อง happy มาก มาก
You want me to guess?
Huh?
I think I know.
What do you think it is?
Get guess.
เออ <laughs> สั้นๆเนี่ย ไม่ อันที่มามีอยากได้เลย
ปาก
เปิดตู้
ลิปซี่
นี่
Mm.
Good brand.
ชัวร์ทาดา
อ่า
ชอบไหม
ชอบมามิ
ออกไปแล้วจะไม่ได้หนาวอีกอ่ะ <coughs> มี belt ให้ด้วย เหมือนของไฮดี้ไฮดี้เขาก็มี belt เอลี่ก็ลูกกันนะ And next
เขาสวยอยู่นะ
You like it?
อือฮะ Thank you babe. มาอินไซด์ไม่เป็นแบบ
เอเล่
เบิร์ดเบิร์ดเลยอะ
no อ่ะเอเล่ stop it. Smell all the time เอลี่ไม่มีของอ่ะเหมือนแบบเขย่าไม่มีอะไรอ่ะ แต่มันหนักมาก
อันนี้ของลุงโรเบิร์ตกับป้าโจ
นะดูกัน
เป็น makeup หรือเปล่า
Maybe I don't know นะอืม
You not supposed to know anyway.
อืม คือ
It's the only one.
Perfume อ้าวทิปแสง
You like เหรอมันไม่อยากได้เหรอ
Yeah. เออ
เปิดเปิดเปิด
อุ้ย
Oh.
มันมีน้ำหอมแม่มามีได้จังเยอะจังเลย ได้สี่อันแล้วน่ะ
โอ้ สาม
ได้สี่อันแล้วเพราะว่า
มันเป็นแบรนด์เนมเลยนะเนี่ย
มันไม่ชอบ
มันมีชอบแบรนด์เนมไง
เอา
มันมีไม่มีเงินแต่มันไม่ชอบ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาแกะ card นะคะ
เฮ้ยสวยอ่ะเนาะ
นี่ แกะของหนูก่อน หนูเป็นลูกมามีนะ
เอาเหรอโอเค
มาแกะ card มาแกะ card แกะคุงแกะ card ค่อยแกะของยาลิส ค่อยแกะอันยาลิส อันที่สองพ่อเดฟอันสุดท้าย โอเคไหนนี่ to mommy
สวยอ่ะเนาะ
to to mommy and happy birthday
โอเคค่ะแยกกีตาร์ก่อนว่าแต่ลุกจากวันนอนนะคะในลุกเลย
อืม หนูเพิ่งตื่นหกโมงเลยหกโมงเช้าอ่ะ
She picked the wrong card as well.
Yeah.
สวยมากดู
Happy birthday to mom. In a อะไรเนี่ย
มามีห้ามดูข้างหลังนะเพราะเดี๋ยวอันนั้นออก เอาราคามันออกเดี๋ยวมามีเห็น
Celebration with lots of love. When you give present Nampan,
อืม
you have to take the price off all the time, every time.
It's all right. It's because she done the card by herself.
Mom. To mommy and happy birthday. Have a fab day with hugs and kisses from Nampan. I love you, mommy. Mommy love you too.
Hello.
Thank you, Nampan.
อเล็กซ์ย่าลิสอะเอาอันไม่อันนี้ของยาลิส เอายาลิสอันสุดท้าย
โอเค อันนี้ของพ่อเดฟเหรอ
แล้วก็ค่อย ใช่ อันนี้ของพ่อเดฟ
ของป้าโจก็มีนะ
ใช่ ไหนอะมันแอบอยู่เลย บอกไว้วันน่ะ เมลี่ตามหลังด้วย
And I'm glad we are traveling it.
Yeah. You need to read the front first, babe.
เอาเหรอ เอ้า For my wife and best friend on your birthday. From the moment I met you, life became and อะไรเนี่ย and fabulous. Join us.
Fabulous.
Adventurous.
<laughs> บางทีอ่านไม่ถูก
อืม
And I'm glad we are traveling together. Happy birthday to him. I hope today is อะไรอะ unbeautiful as you. Happy birthday, love Dave. Thank you, babe. Give me a kiss. <laughs>
ย่าลิสอันสุดท้ายเพราะว่ามันมีของอยู่ในข้างในอ่าจะได้อะไร
ถือดีๆหน่อยนะคะ กล้องอะ
งั้นหนูเห็นแต่ปากมามีอะกล้องมันอันนี้อะใหญ่เกินอะไม่เห็นมามีอะไม่เห็น
หนูซูมเหรอ
หนูไม่ได้ซูมหนึ่งคูณอะปกติ
ใช่เหรอ
ใช่ แบบเนี้ย เดี๋ยวหนูให้ดู อ่ะ
พิมพ์ have a wonderful birthday. Happy birthday, love love and joy. อันนี้ของลุงโรเบิร์ตกับป้าโจ
อ่ะยาลิส คาร์ดมีเยอะนะเนี่ย
อือหือ Um, yeah, this many stick.
จง เปิดค่ะจงเปิด
That's why she say have to be careful.
อ่ะของที่มามีชอบดูคาร์ดอ่ะ
Happy birthday อันนี้อะไรอ่ะ อาคารลีดอะมันอ่านยากอะตัวเขียนเนี่ย
Daughter-in-law.
อ่า <gasps> น้องปัน
You got fifty pound นะ
เอาไอยังไม่ได้ เขาเลย
You don't have, you don't have to count it, babe.
I just tell you fifty pound.
To Pim wishing you the lovely day you deserve อะไรอะ
I know she's managed to.
มามีอ่านตัวหนังตัวเขียนไม่เป็น
ไหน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 
Enjoy your special day.
อ่า All my love. Thank you mom. ได้เงินด้วยอ่ะ
พอมีนะ อ้าวคุณจะนี่มันไม่มีเท่าไหร่คุณน่ะ เอลลี่เอลลี่จะขโมยเงินแบบนี้เอลลี่มันบอกว่าจะขโมย
เกิดใกล้คริสต์มาสก็ต้องทำใจ เพราะว่ามันเป็นเดือนใช้เงินหลาย
เออ นี่จักรยานลิสมีทองทอง
Thank you mom.
มีเค้กทองมามีไม่รู้เลยอะถ้าเกิดเป็นเค้กทองมันต้องมีอะไรอยู่ข้างใน
อันนี้ดีนะเนี่ย
อะไร What did you like?
I like everything.
ไอชอบคาร์ดหนูไหม
ชอบค่ะ ชอบของทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
Oops. ฮัลโหล <laughs> อ่ะหนูปิดกล้องก่อนได้ไหม?